ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังจะนำเอาความรักความจริงใจมาให้คุณอันแน่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังจะนำเอาความรักความจริงใจมาให้คุณ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ สุดยอดอ่ะใบแรกก็ The Sun เลยนะครับ โอ้ยความสดใสของชีวิตมาแล้ว6ถ้วย Six of Cups คนกันเองหรือรักต่างวัยก็ได้แล้วก็ The Magician การเข้ามาแบบงงๆ นึกไม่ถึงไม่นึกไม่ฝันอะไรแบบนี้ 8 ไม้เท้า Eight of Wands 8 ไม้เท้าหรือ 8 คทาความหมายเดียวกัน จะมีความก้าวหน้าร่วมกันแน่นอน โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ฐานะดีกันทั้งคู่หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ The High Priestess คนสวยคนงามคนหล่อคนเท่คนมีเสน่ห์ได้หมด Temperance การเข้ามาของเขาจะทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และก็ Strength เขายอมคุณมากแน่นอนไพ่สิงโตกับสาวงามใบนี้มาอีกแล้ว น่ารักผมชอบมาก <laughs> นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะ ใครกำลังจะนำเอาความรักความจริงใจมาให้คุณว่ากันตามหน้าไพ่เลย นี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ใบแรกเปิดมาก็ The Sun เลยอ่ะ คนคนนี้เป็นแสงสว่างของชีวิตคุณอย่างแท้จริง ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วค่อนข้างดี หรือว่าหม่นหมองหรือเศร้าหรือยังได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจอะไรก็แล้วแต่คนนี้เข้ามาชีวิตคุณจะดีขึ้นไปอีกอ่ะทายให้อย่างนี้เลย ความ The Sun มาคนที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมรู้ดีว่านี่คือไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งในสำหรับไพ่ทาโร่สากลนะครับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีสากลก็คือนะ The Sun นะความสดใสสว่างไสวความสำเร็จทุกประการได้หมด เปิดมาใบแรกเจอ The Sun โหยิ่งดีมากอ่ะ คนคนนี้ที่จะเอาความรักความจริงใจมาให้คุณเขาเป็นแสงสว่างในชีวิตให้คุณได้เลย มีโอกาสเป็นใครได้บ้าง ไปสังเกตคนใกล้ตัวนะ คนใกล้ตัวคนที่รู้จักกันอยู่แล้วคนในแวดวงเดิมๆสังคมเก่าๆเพื่อนเก่าคนรู้จักได้หมดหรือจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้เด็กกว่าแก่กว่าได้หมดเอาจริงอายุไม่สำคัญเพราะว่ามันอยู่ที่นะการวางตัวแล้วก็วุฒิภาวะบางคนอายุเยอะกว่ามากๆแต่ว่าหัวใจเขายังวัยรุ่นอยู่ยังคุยพูดจาภาษาเดียวกันอยู่นะยังคุยพูดจาภาษาเดียวกันอยู่หรือว่าคนที่เด็กกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่วุฒิภาวะพึ่งพาได้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไม่อยากให้มองเรื่องอายุแต่ตามหน้าไพ่ก็ต้องตีความว่ามีโอกาสเป็นรักต่างวัยเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยได้ นะความสัมพันธ์ต่างวัยหรือคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้คนรู้จักแบบนี้ได้ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณราวปาฏิหาริย์ที่ใช้คำว่ากลับเข้ามาเพราะเน้นย้ำว่าเป็นคนที่ควรจะรู้จักกันอยู่แล้วคนใหม่เอี่ยมคนที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่ใช่ไม่เด่นเน้นว่าเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วนะครับนะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณราวปาฏิหาริย์มาแบบงงๆเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยอะไรแบบนี้หายไปหลายปีไม่เจอกันโอ้โหบางคนหายเป็น10ปีเพื่อนเก่าบางคนไม่เจอเป็น10ปีวนกลับมาหล่อเท่ขึ้นสวยขึ้นสะพรั่งขึ้นอะไรแบบนี้ยิ่งอายุเยอะยิ่งมีเสน่ห์เป็นไปได้ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันและจะได้มาเจอกันราวปาฏิหาริย์แน่นอน การเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและการเจอกันครั้งนี้จะทำให้ทั้งคุณและเขามีชีวิตที่ดีขึ้นจากที่เคยดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกหากใครมีชีวิตที่ติดขัดอยู่การมาของคนคนนี้จะทำให้ชีวิตคุณปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นลื่นคล่องขึ้นประมาณนี้เลยคนที่จะเอาความรักความจริงใจมามอบให้คุณเขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ฐานะดีนะครับฐานะดีบางคนรวยเลยแหละมีโปรไฟล์ทางสังคมหน้าตาทางสังคมดีมากหรือพลังงานกลับกันเป็นฝั่งคุณก็ได้หรือทั้งคู่ก็ได้หรือคำทำนายอีกทางหนึ่งตีความอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเมื่อคุณทั้งสองคนตกลงปลงใจคบหากันจะส่งเสริมให้ร่ำรวยเติบโตยิ่งขึ้นขึ้นไปก็ได้เรียกว่าเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมก็ได้เช่นกันนะครับนะประมาณนี้ คนคนนี้ลักษณะดังกล่าวจะมามอบความรักความจริงใจให้คุณจะมาทำให้ชีวิตคุณเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแต่เดิมเวลาคุณอยู่คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเคยคบใครมาก่อนชีวิตคุณอาจจะยังไม่ลงตัวนักจนอาจจะต้องมีการรักรักเลิกเลิกผ่านมากับการคบหาหลายคนก็ยังไม่ได้ดังใจโสดมั่งมีคู่มั่งโสดบ้างสลับกันไปรักรักเลิกเลิกแบบนี้พอมาเจอคนนี้ชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะยืดยาวและคงทนยาวนานเรียกว่ามีโอกาสคบหากันตลอดชีวิตเป็นคู่คิดคู่มิตรคู่รักที่ดีตลอดชีวิตได้เลยและชีวิตจะสมดุลมี balance ชีวิตที่ดีมากทุกอย่างจะดูเข้าที่เข้าทางเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับวางให้อ่ะผมก็นึกไม่ออกว่าจะยกตัวอย่างด้วยภาพอะไรดีแต่เอาเป็นว่าเหมือนกับทุกอย่างที่เคยไม่ค่อยได้อย่างใจมันจะเข้าที่เข้าทางเองโดยอัตโนมัตินะครับ และที่แน่ๆพอเขาคนนี้ตกลงปรงใจคบหากับคุณเข้ามาดีกับคุณเข้ามามอบความรักเข้ามามอบความจริงใจให้คุณแล้วเขาไม่ใช่แค่รักและจริงใจเขายอมคุณด้วยความ Strength ความสิงโตผมชอบใบนี้มากเขามอบความรักความจริงใจให้คุณและเขายอมคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ว่าไงว่าตามกันเลยครับที่รักครับที่รักขาอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่น่ารักมากสมกันราวกับกิ่งทองใบหยกจะเป็นคู่ที่น่าจับตามองใครๆเห็นใครๆก็ชื่นชมใครๆเห็นใครๆก็อิจฉาเป็นที่น่าจับตามองในสังคมแบบนี้เอานะฟินอนุญาตให้ฟินจิกหมอนได้แต่ก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไปเพราะว่าดวงคนเราจะได้มากได้น้อยได้เร็วได้ช้าก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาดวงมาแบบนี้ไพ่มาแบบนี้คุณมาเลือกไพ่กองนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแสดงว่าพลังงานสัมพันธ์กันมีโอกาสเกิดขึ้นได้การดูไพ่ทาโร่แบบนี้จะแม่นยำมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆเช่นวันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้เดือนนี้หรือเดือนหน้า 2-3 เดือนหน้าโดยประมาณถ้านานกว่านั้นไปความแม่นยำอาจลดลงได้จากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับนะประมาณนี้ดูเป็นแนวทางพอผมย้ำเสมอนะดูดวงดูให้เกิดประโยชน์อะไรอะไรดีรับไว้อะไรไม่ถูกใจไม่ต้องไปรับหรือจะดูกองใหม่ดูกองอื่นด้วยก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะครับประมาณนี้คุณกองที่1ที่กล่าวมาทั้งหมดคือลักษณะคนที่จะเข้ามามอบความรักความจริงใจให้คุณลองไปสังเกตคนใกล้ตัวดูย้ำว่าคนใกล้ตัวและมีโอกาสเป็นคนต่างวัยสูงมากความ The Sun แสงสว่างชีวิตมาแล้วไม่เอาคนนี้จะเอาคนไหนฮะเฮ้ยนะครับเชียร์อยู่นะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ในวันนี้หัวข้อ ใครกำลังจะนำเอาความรักความจริงใจมามอบให้คุณนั่นแน่น่าสนใจอีกเช่นเคยหัวข้อวันนี้นะครับ Sweet with Will ใครจะเอาความรักความจริงใจมามอบให้คุณคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ The Fool โอ้โหคนมีความสุขคนละลาคนมองโลกในแง่ดีประมาณนี้ อัศวินถ้วย Knight of Cups มาแน่ มายื่นสิ่งดีๆให้คุณแน่นอนความรักความจริงใจคุณได้แน่จากคนนี้ เด็กถือดาบ Page of Swords แรกทีเดียวคุณอาจจะยังไม่ชอบเขาสักเท่าไหร่แต่มันจะดีในระยะยาวแน่นอน Wheel of Fortune โชคดีดวงดีมากับดวงคนนี้ดี Death ไม่ต้องกลัว Death ย้ำเสมอว่า Death คือการเกิดใหม่ปรากฏใหม่การได้รับสิ่งใหม่ๆ The New Beginning นะครับ เปลี่ยนถ่ายจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าอะไรแบบนี้นี่คือ Death ตามความหมายไพ่ทาโร่สากล9เหรียญ Nine of Pentacles ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เติบโตไวรวดเร็วทันใจแน่นอน The World มาโอ้โหใบนี้มาไม่ต้องขยายความกันมากมายคำจำกัดความของ The World คือ complete สำเร็จอยากได้อะไรได้นะต่างชาติต่างภาษาก็ได้ถ้าต้องการและ Hierophant ปิดท้าย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คู่ควรที่เหมาะสมราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดหาให้จัดวางให้ประมาณนี้นะดวงสมพงษ์กันซึ่งต้องมาเจอกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้ระยะแรกๆคุณจะดูไม่ค่อยชอบเขาแต่ระยะยาวจะดีดังกล่าวคุณกองที่2มาขยายความกันเลย ใครจะนำเอาความรักความจริงใจมาให้คุณต้องทายว่าเป็นคนที่มีลักษณะ ลันลาบันเทิงเริงใจ เจ้าสำราญนิดๆบางคนอาจจะติดเจ้าชู้นิดๆก็ล่อนหน่อยๆด้วยในแวบแรกที่คุณเห็นเขานะคุณถึงดูไม่ค่อยชอบเขาไง แวบแรกที่คุณเห็นเขาคุณจะมองว่าคนอย่างเงี้ยนะที่จะเป็นคนรักที่ดีได้เหรอโอ้ยฉันไม่เอาหรอกดูมันก็ล่อนดูมันน่าจะเจ้าชู้ดูมันลันลาบันเทิงเริงใจมากสำมะเลเทเมาหรือเปล่าเนี่ยอะไรทำนองเนี้ยไม่ถึงขนาดนั้นความ The Fool ของคนนี้ใบนี้พลังงานกองนี้บ่งบอกชัดถึงคนที่มองโลกในแง่ดีมีความสุขด้วยตัวเองได้และจะแบ่งปันความสุขมาถึงคุณด้วยเขาเป็นคนรู้กาลเทศะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรแม้จะดูร่าเริงบันเทิงไปสักหน่อยแต่เวลาจริงจังเขาเป็นคนที่จริงจังได้อย่างดีแล้วก็เป็นคนเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีคนหนึ่งเลยนะครับคนคนนี้มาดีมามอบความรักความจริงใจให้คุณแน่นอนความอัศวินถ้วยมาดีไม่ทำรุ่มร่ามไม่ทำบ้าๆบอๆไม่มาทำให้รำคาญใจไม่สร้างปัญหาแน่นอน สอดคล้องกับหัวข้อนี้เลยที่ว่าใครจะมามอบความรักความจริงใจให้คุณคนลักษณะดังกล่าวดูลันลาบันเทิงลันลาบันเทิงเริงใจดูเหมือนเจ้าชู้แต่จริงๆรักจริงนะรักจริงหวังแต่งประมาณนี้รักเดียวด้วย เพียงแต่อาจจะชอบความบันเทิงเท่านั้นเอง ซึ่งคุณก็จะไม่ชอบเขาในแวบแรก สังเกตอ่ะคนลักษณะนี้ที่มาป้วนเปี้ยนรอบๆตัวคุณอยู่มีใครเข้าข่ายบ้างหรือยังไปลองสังเกตดู แต่ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรักเธอ <laughs> แน่ประมาณนี้ยิ่งรู้จักยิ่งรู้สึกดีเฮ้ยเขาก็ไม่ได้เลวร้ายนะเฮ้ยเขาจริงใจว่ะเฮ้ยเขาก็ตรงไปตรงมาดีไม่อ้อมค้อมไม่อ้อมโลกมีอะไรบอกกันตรงๆและไอ้ความสนุกความสนานละลาของเขามันทำให้คุณสดชื่นขึ้นด้วยพลอยทำให้คุณสดชื่นขึ้นไปด้วยประมาณนี้โชคดีมาถึงแล้วการมาของคนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญโชคชะตาจัดสรรให้โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลกำกับอยู่นะครับนะอย่าได้คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญเชียวความบังเอิญไม่มีในโลก ไพ่เดทมาบอกเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีความโชคดีครั้งนี้ในการเจอเขาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไม่ต้องกลัวเดทดังกล่าวอยู่เสมอนะเดทคือ new beginning การเกิดใหม่การได้รับสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนถ่ายจากเหตุการณ์หนึ่งไปสู่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ดียิ่งขึ้นประมาณนี้ เหมือนการตายแล้วเกิดใหม่อะได้รับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นเอาไม่เอาล่ะนะ ประมาณนี้ เมื่อได้รู้จักกันคบกันไปสักพักความสัมพันธ์จะเจริญเติบโตงอกงามอย่างรวดเร็วมากคาดหวังได้ถึงการคบหาตกลงปักหลักกันอย่างรวดเร็วปุบปับ อย่าประมาทไปคนนี้ถึงคุณจะไม่ชอบในแวบแรกแต่พอคบกันแล้วดีเขารักคุณเขาจริงใจมากความสัมพันธ์นี้เติบโตเร็วนะคอยดูเอาคอยดูคุณกองที่2ที่ได้ดูคลิปนี้พลังงานกองนี้ได้ผลยังไงมาบอกกันบ้างนะแต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นไปตามนี้นะไพ่บอกอย่างนี้ผมอ่านตามหน้าไพ่ไพ่ไม่เคยโกหก มีตำราอ้างอิงชัดเจนนะครับและ The World มาขนาดนี้ไม่สำเร็จก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะThe World ตามตำราสากล จำกัดความสั้นๆ คือ complete ความสำเร็จอยากได้อะไรได้ อยากทำอะไรได้ทำทุกอย่างเหมือนอยู่ในมือคุณคุณมีโลกทั้งใบอยู่ในมือคุณแบบนี้ หรือจะตีความไปเรื่อง ต่างชาติต่างภาษา การได้ท่องโลกกว้างก็ได้ กรณีท่านที่อยากได้แฟนต่างชาติแบบนี้มีโอกาส แต่ก็อย่าไปจำกัดตัวเองแค่ว่าจะต้องต่างชาติเท่านั้น ชาติไหนก็ได้ ถ้าเขาจริงใจกับคุณเขาดีกับคุณได้หมดเลยนะ ประมาณนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลให้อยู่คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาร้าย หรือจะกลายพันธุ์กลายเป็นคนร้ายในระยะยาวหรือไม่อย่างไร คนคนนี้จะดีสม่ำเสมอจริงใจสม่ำเสมอคบได้ยาวๆ มีโอกาสถึงขั้นครองคู่ไหมต้องบอกเลยว่ามี The World Guarantee มีโอกาสถึงขั้นครองคู่ เขามาดีแล้วมอบความรักให้คุณแล้ว มอบความจริงใจให้คุณแล้ว ที่เหลืออยู่ที่คุณนั่นแหละแวบแรกคุณอาจจะไม่ชอบเขาไม่เป็นไรอย่าไปคิดตรงนั้น อย่าไปติดตรงนั้น เอาดูกันยาวๆคบไปยาวๆยิ่งคบยิ่งดี ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอดังกล่าว และคู่นี้จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากๆ ที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันความสัมพันธ์เติบโตเร็ว เป็นคู่บุญคู่บารมีก็ว่าได้คู่นี้นะครับ ประมาณนี้คุณกองที่ 2 ก็เอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้อีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่ 3 กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครกำลังจะมามอบความรักความจริงใจให้คุณนั่นแน่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังจะมามอบความรักความจริงใจให้คุณคุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Hangman นะไม่ต้องกลัว Hangman คุณอาจจะรอคอยใครบางคนมานานแสนนาน 7ถ้วย Seven of Cups การมีตัวเลือกแต่ยังไม่ได้อย่างใจ 2 ดาบ Two of Swords ยังไม่ได้อย่างใจยังตัดสินใจไม่ได้ แต่เขากำลังจะมาแล้วหรือมาแล้วด้วยซ้ำณเวลานี้ ราชาเหรียญ King of Pentacles เจอแล้วหรือเปล่าเหอะบางท่านนะตอนนี้นะ The Devil คนมีเสน่ห์ความดึงดูดกันอย่างล้นเหลือเลยโอ้โห ไม่อยากจะบรรยาย แล้วก็ 5 ไม้เท้า Five of Wands ไม้เท้าหรือคทาความหมายเดียวกันนะครับ อาจจะมีความชุลมุนนิดหน่อยตอนแรกๆแต่มันจะดี เขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของเขา แล้วคุณเองก็ถูกใจเขาเช่นกัน2ถ้วย Two of Cups สัญชาตญาณบอกว่าเนี่ยแหละคู่ของฉัน และโอ้โห ปิดด้วย 4 ไม้เท้า 4 คทา Four of Wands จะไปไหนเสียแต่งแน่แต่งครับแต่งค่ะ กองนี้มายินดีล่วงหน้านะคุณกองที่ 3 นะ ใครกำลังจะเข้ามามอบความรักความจริงใจให้คุณบอกเลยว่า เริ่มแรกเริ่มเดิมทีตอนนี้หรือที่ผ่านมาคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่รอคอยความรัก เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับเรื่องความรักแต่ยังไม่ลงเอยกับใครสักทีไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดสนิทหรือโสดมีคนคุยกำลังดูไปเรื่อยๆก็แล้วแต่นะครับคุณจะรอคอยความรักมานานแสนนานรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยไอ้ที่เข้ามาแต่ละคนแต่ละคนก็มีดีกันไปบ้างมีเสียบ้างขาดขาดเกินเกินลุ่มลุ่มดอนดอนบอกไม่ถูกเอามาจะเป็นภาระไม่หว่าอะไรแบบนี้ความเจ็ดถ้วยตัวเลือกเยอะจริงแต่มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันนะ ของดีเพชรนินจินดาหัวใจงูพิษขยะแห้งขยะเปียกปนกันมั่วไปหมดเพราะฉะนั้นคุณจะยังลังเลเลือกไม่ได้ที่ผ่านมาตัดสินใจลำบากว่าจะเลือกใครดีหรือไม่เลือกใครเลยอยู่คนเดียวไปก่อนอะไรแบบนี้คุยไปเรื่อยๆแบบนี้ก็เป็นไปได้ ข่าวดีคือณเวลานี้ตั้งแต่ดูคลิปนี้เป็นต้นไปคุณมีโอกาสจะได้เจอคนดีคนจริงใจเข้ามามอบความรักความจริงใจให้กับคุณเขาจะมาของเขาเองมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะไม่ต้องไปสืบหาที่มานะดวงจะพามามันก็จะได้เจอกันนะความราชาเหรียญคนที่มีบุคลิกลักษณะความเพียบพร้อมในตัวเองโปรไฟล์ดีใช้ได้เลยถึงไม่ได้ดีมากอะไรในทางปฏิบัติก็จะดีไม่น้อยหน้าไปกว่าคุณเอาเป็นว่าเขามีดีอะไรสักอย่างที่จะทำให้คุณประทับใจได้เลยนะครับความราชาเหรียญเผลอๆรวยด้วยอะตามพลังงานนี้อาจจะรวยด้วยซ้ำนะ คนคนนี้จะปรากฏกายขึ้นมามอบความรักความจริงใจให้กับคุณอย่างคาดไม่ถึง เสน่ห์ของคุณและเขาดึงดูดกันมานี่ไงที่บอกว่าไม่ต้องไปถามหาต้นตอว่าเขามาจากไหนยังไงเสน่ห์ดึงดูดกันมาคนเราบางทีโชคชะตาจัดสรรให้จับวางให้ว่าเธอต้องพบกับเขาคนนี้เวลานี้ณจุดนี้ที่ผ่านมายังไม่ใช่อ้าวตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมกว่าอะไรแบบนี้ความ Devil ไม่ต้องกลัวมันคือเสน่ห์ถ้าควบคุม Devil ได้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นเหลือเลยแต่ถ้าเผลอปล่อยตัวให้ Devil ครอบคลุมก็จะกลายเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมาอะไรแบบนี้ตัณหาราคะก็ว่ากันไปแต่พลังงานกองนี้ดีผมทายว่า Devil นี่คือเสน่ห์และเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เข้ามารู้จักซึ่งกันและกัน แรกๆเริ่มของความสัมพันธ์อาจจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าฝั่งเขาก็มีความเพียบพร้อมดังกล่าวดูมีคนอยากได้เยอะคุณเองก็ตัวเลือกเยอะดูมีความชุลมุนในชีวิตมีคนอยากได้คุณเยอะเช่นกันนะครับอาจจะชุลมุนแรกๆอาจจะมีการกักกันมีการแข่งแย่งแข่งขันมีการชิงดีชิงเด่น กีดกันกันซีนกันอะไรก็ว่าไปแต่ท้ายที่สุดไม่มีใครทำอะไรคุณสองคนได้คุณสองคนมีโอกาสจะลงเอยกันสูงมากเพราะว่าคุณและเขาต่างมีสัญชาตญาณตรงกันว่าเฮ้ยเธอนี่แหละคู่ของฉันมีความรู้สึกซึ่งกันและกันว่าต่างคนต่างเป็นเนื้อคู่ของซึ่งกันและกันความรู้สึกแบบนี้บางทีอธิบายยากแต่มันต้องเจอกับตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าใช่ไม่ได้มโนไปเองเรารู้สึกว่าเขาใช่เขาก็รู้สึกว่าเราใช่ตาต่อตามาประสานเจอกันมองตากันเฮ้ยมันใช่ว่ะคบกันปุบปับได้เลยคู่นี้คนนี้และคาดหวังได้ถึงการครองคู่ยาวนานด้วย ถ้าตกลงคบหากันแน่ๆเป็นแฟนเป็นคนรักกันแน่ๆเขามามอบความรักความจริงใจให้คุณได้คบกันแล้วมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานความสี่ไม้เท้าออกมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตามความหมายไพ่ทาโร่สากลนะครับไพ่สี่ไม้เท้าสี่คทาได้แต่งอ่ะหรือถ้าใครไม่อยากแต่งใครไม่ชอบพิธีการใครไม่ชอบความยุ่งยากไม่ต้องแต่งก็ได้อยู่กันเฉยๆก็ได้ขอแค่คุณมีความสุขผู้ใหญ่รับรู้ครอบครัวโอเคก็ ไม่มีปัญหาเอาจริงมันก็เป็นแค่เรื่องของคนสองคนนะต่อให้ครอบครัวบางคนบางท่านนะบางท่านสมมุติครอบครัวหรือคนแวดล้อมเพื่อนฝูงไม่อาจจะไม่ค่อยโอเคแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเวลามีสิ่งดีๆในชีวิตคุณก็คุยกันสองคนเวลามีปัญหาคุณก็ต้องปิดบ้านปิดห้องคุยกันสองคนอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องคนแวดล้อมมากมายครอบครัวสำคัญจริงเพื่อนฝูงก็สำคัญบางส่วนบางคนสำคัญจริงแต่สุดท้ายจะตัดสินใจใดๆร่วมกันก็อยู่ที่คุณสองคนความรักจึงยังเป็นเรื่องของคนสองคนเสมอนะครับตามความเชื่อของผมนะครับนะอาจจะฟังดูประหลาดจากคนอื่นสักหน่อยที่เขาอาจจะแคร์สังคมมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าผมไม่แคร์สังคมนะแต่ผมยังยืนยันว่าเมื่อถึงเวลาตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกันคุณสองคนต้องคุยกันเองคนแวดล้อมช่วยอะไรไม่ได้นะประมาณนี้คนแวดล้อมแทบจะไม่มีผลหรือบางทีต้องจำเป็นต้องตัดความเห็นของคนแวดล้อมออกเพื่อความสุขสงบของชีวิตคู่นะบางทีฟังเพื่อนมากไปเกรงใจญาติมากไป ชีวิตคู่พังนะเตือนไว้แล้วนะแต่กองนี้ดีมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นหรอกที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้อาจจะหมายถึงบางท่านเท่านั้นบางท่านที่อาจจะเพื่อนเยอะญาติเยอะคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นโอเครับฟังไว้แต่อย่าบ้าจี้อย่าบ้าจี้ขออนุญาตไม่ใช่ตำหนินะพูดให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ สี่ไม้เท้ามาขนาดนี้ชีวิตคู่คุณดีแน่นอนรับฟังเสียงจากคนแวดล้อมแค่พอประมาณอันไหนจริงปรับตามนั้นอันไหนไม่จริงอย่าไปใส่ใจคำวิพากษ์วิจารณ์คนแวดล้อมคนนี้ดีคนนี้เอาความรักความจริงใจมามอบให้คุณมีโอกาสครองคู่ถึงขั้นแต่งงานหรือถ้าไม่อยากแต่งไม่อยากพิธีเยอะได้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณสองคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ทั้งนั้นกองนี้นะครับโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอและเชียร์อยู่อีกเช่นเคยกองนี้ดีมากชอบพลังงานแบบนี้ดูแล้วมีความสุขไปด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมอัพคลิปทุกวันเลยนะบางท่านบอกผมหายไปหลายวันหายไปไหนแสดงว่าระบบมันไม่แจ้งเตือนนะกดกระดิ่งไว้เลยนะส่วนท่านที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาในเวลานะครับเที่ยงตรงถึง2 ทุ่มผมจะตอบไวมากนะครับถ้าทักมาในเวลานะโอเคขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ